สวัสดีท่านผู้ชม นายพรานของเราอยู่คนละฝั่ง วันนี้เขาเปิดประตูระบายน้ำ เปิดประตูระบายน้ำอย่างเยอะ น้ำไหลแรงมาก ดู น้ำไหลแรงมาก ได้ยินเสียงไหม ฟืบ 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 เก็บภาพบรรยากาศ <coughs> ประตูระบายน้ำเปิดอย่างแรง น้ำท่วม น้ำท่วม น้ำจะท่วม คนหาปลาเยอะ บรรยากาศ น้ำข้างบนเต็ม เข้าสวน น้ำเข้าสวน ท่วมสวน เขาก็เลยต้องมาเปิดประตูระบายน้ำอย่างแรง ฝนกำลังจะมา มาแล้ว นายพรานของเรา
เอาเถิด
จะได้หว่าน
ว่าแล้วเห็นน้ำในคลองไหลลิ่วเลย รถเปิดสูงกว่าเก่า ได้เยอะยังอ่ะ ฮะ เหรอ แต่โดนลูกค้า ลูกค้านั่งเฝ้าอยู่
นายพรานของเราจะได้ปลาไหม กำลังเอาปลา เอาแหขึ้น
ลูกค้าเขาคนนักเรียนไง เขาเข้าได้แค่วันสองวันไง โอ้ย ไหว ไปฆ่าคน
ได้ไหม ได้ไหม แห้ว โอ้โห ปล่อยน้ำ เปิดประตูระบายน้ำแล้ว น้ำเยอะ น้ำเยอะท่านผู้ชม โอ้โห ผักตบลอย ตบชวาลอย โอ้โห ลิ่วเลย ไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะไปเต็มไปหมด ลิ่ว ลิ่ว ลิ่วมา โอ้ย รกเต็มคลอง น้ำเยอะ ท่านผู้ชมเห็นปลาสวายไหม ปลาสวายติดเบ็ด ใจหนึ่ง ใจหนึ่ง เบบี เจอไหม เจอไหม ได้ไหม ใจเลย โอ้ หนึ่งตัวเล็กๆ